สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องอนุวัติ01 Channel นะคะ มาบุกฮอนเฮือนแล้ว
โอ๊ยอย่างอันนี้คือไอ้อ่ออยู่เดียวเนี่ยโอ้ย น้ำมันกันจิ้ม
นะคะตะกร้านะคะ
เอ๊ะมันเลิกเอา
แล้วก็
ตายเลยนะ โอ้แม่ในกางเกงก่อนนะ
ค่ะ เป็นหยังถึกหยัง
อันนี้ไงลืม
โอ
เอานี่ตั้งนะ
้นี่บอตะกร้าของอันเพิ่นนี่มา
โอ้เอาหมวกมาคืนด้วยเออลืมเลยมันก็ลืมเลยเนี่ย
ตะกร้านะคะ มีแต่ใบสวยๆนะคะตะกร้า
ค่อยว่าอยู่ปีไอ้หนาต้องหมวกค่อยนี้จ้ะ
รูปนก รูปอันนี้
เขียนซื้อไว้ก็ได้นะเนาะ
มีหลายแบบมาก สีแดงก็สวยนะคะโอ้ย หลายอันหลายแบบ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะสิ่งที่เรา
ยานะคะวันนี้ยามาแวะบ้านนะเนี่ย
ก็ได้มาอยู่ประมาณ10วงอยู่
10 โมง18 19 21 22
20 วง 20 วง
ก็พอพอดี
บ่เปรี้ยว20 วงพอดี
เปรี้ยวถ้าได้มา20พอพอดี โอเคเลยค่ะวันนี้น้องเปรี้ยวก็ไปเอาอุปกรณ์มาให้นะคะ
เราก็นี่ไง ที่เราไปซื้อมานะคะ เราก็จะมาทำตรงนี้ นี่
อุ้ยลืมไปใส่ไม่ออกยาเนาะ น้ำมันเบนซินไม่ใส่
และสิได้อันนะหยาอันม้วนๆเอาออกแล้วบ่
ฮะ
อันนั้นเดอันม้วนๆที่คอยยื่นให้เจ้าเทิงรถน่ะเอาให้เพิ่นทำไม
อะไร ขนมมาฝากยาย ขอบคุณค่ะ
มีขนมลุงช่างมาฝาก
ขนมลุงพล ยายมีขนมมาฝากยายด้วยนะคะ
เอาถุง สิได้ถุงที่เราซื้อเอาลงมาบ่
เออเอาถุงมาเสื้ออันนี้นะเฮ้อมือแล้วบนนี้บบายอันบายนี่
เอาถุงมาใส่
เอามือแล้วบริเนี่ยเลยเหรอ
เออคันยายจะเอามือกับเอามือยายไปส่งก็ได้แล้วแต่
เอาเมื่อ
แต่ว่าเราจะเก็บที่ละอันเลย
เก็บทีละอันเอาถุงมาใส่สนะมาซอยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าวมีธุระเด้บอกเดี๋ยวกระซันอันนี้เก็บกับแม่
เดี๋ยวตั้งกล้องมา
ฮะ
บ้านแพ็คให้บ่ยะนี่ไหน
เออเอาถุงมาเสื้อ
เพราะว่าจะได้ซอยอย่างเงี้ย
เอาแต่อันนี้มือ
เอาแต่อันใด
เอาถุงมาเสื้ออันกระต้านี่นะเอามาแล้วถุงน้อยนะ
ตะกร้าเนาะ
แต่ว่าถุงอันนะเฮาก็เอามาให้เพิ่นใส่ให้เฮานำ
เปรี้ยว
ค่ะ
ถุงอยู่หลังรถหั้นแหล้วเฮ้ย
ก็จะเก็บตะกร้าโอ้ยยา
โย่เฮ้ย
โอ้ยเลย
อันนี้เนาะมันปลืน เดี๋ยว เอาตั้งทางเลย ตั้ง โอ้ตะกร้าก็งามงาม เพื่อสารได้พี่น้องโอ้
โอ้มือเลยยามันอะไรอยู่เลย มือห้องกัน โอ้ลายฮันบ่ได้ตัวมือจะมีลายคอเด้
ก็ได้เอาเฮ็ด
ลายคอเขายังว่ามาส่งเลย ยังไม่ได้เปลี่ยนพอสูตรมากกับพันอันนี้ท่า
ลุง
ถ้าพัน
ทยอยเอา
เออเดี๋ยวพี่นี่จะพับใส่ถุงไว้ไปแล้วมาเจอกันเพราะว่ามัน
นี่ไง ไหนลองใส่มันได้ไหมมันเป็นยังไง
ซื้อถุงมาสองขนาด ลองสิ
เอาอันนี้เฮาคือบ่เอาออกจากของเฮา
อันนี้นะเอามาเอาเฮือเข่านี่ละ
เอาเหรอ
ใช่ปะ
เออเฮือเข่าทั้งเบิด
ได้บ่เดี๋ยว
ได้เลยบ่
ลองใส่ดูสิ
ได้ได้ได้
ใส่แบบนี้บ่
ใส่ถุงกลับ
ได้ได้
อืม
ได้อันแรก มันละพันเดียว
อืม
ได้ขาวก็อยู่กับขาว
ได้ อืม เดี๋ยวถ้าบุ
บ่แม่นรวมกันได้
หรือสิ
อันละหนึ่ง ค่อยจะต้องบ่เอามาละแล้วก็
โอ้ ได้
ถ้าเกิดใส่น้ำเดียวปุ๊บ
มันสิคล้องกัน
ขา ขาตัวนี้เขาดึงออกมา
อืม
โอ้
ได้
เอามาเจอคอเนี่ยคืนนี้
เดี๋ยว แม่บ้านสิเฮ็ดให้นี่นะถ้าเปรี้ยวฟ้าวนะรู้จังได
เอาดอกสีขาวยังไม่ได้เอามาเฮ้ย
ไป
ดอกไม้สีขาวเมื่อวานพี่แอนเอามา
นี่นะ
ดอกไม้
นี่นะห้อยไว้เป็นโพงมานี่แล้วนี่เห็นบ่
โอ
มันก็สิ้หงายมันก็สิไหวนี่เห็นไหมนี่
ไหน
เอาไปมัดมัดมัดเธอ
โอ
อืม
โอ้
เนี่ย27พวงแต่ว่าถ้าป้าจะได้เพิ่มก็คือป้าก็ต้องซื้ออันนี้มาแล้วก็อันนั้นมาเพิ่มเพราะว่ามันจะไหวละเอียดอะ
อืม
แม่ก็ห้อยยายเราเฮงมากห้อยกับน้าสาวเรามาห้อยตลอด แม่บ้านเขาเอ็ดนี่มื้อแรกแต่ว่ายายกับน้าสาวเราสิเอ็ดตลอดเรามาเอ็ดอันนี้นะ
บอก เสื้อเลย
นี่ ซื้อ
ห้อยไปโลดบ่ยะ
น้อยไปซื้อ
นี่อันนี้มิดใส่ด้วยนี่อันนี้
ใส่อันถุงอันละอันหรืออันละสองอันก็ได้มั้งกะตา
เออนี่ใส่ถุงง่ายอยู่แล้ว
ใส่ถุงใหญ่เลยก็ได้
นี่ อันนี้ใส่ด้วยนี่เลยนี่
น้อยไว้
เออ ใส่คือพี่นิดค่ะ
เออใช่คือนางนิดเนี่ย ใช่คือนาง
ใส่แบบพี่นิดเลย
น้อยไว้ใส่โมบาย
อืมอ่ะ
อันนี้คือถุงง่าย
ยามา
มีผู้ใหญ่บ้านได้สีเหลืองมีผู้ใหญ่ นี่แม่ซัพพอร์ตซื้อให้แม่นก นี่ไปส่งให้อยู่พร้อมตะกร้าแต่ว่าจะเอาอันไล่ขอพันยังบ่ได้เลยสองหน่วยนะยามาเปลี่ยนแล้วนะยาดอกไผ่ถ้าแม่สังวานยังบ่มาเอานะคือมีจะเอาไปเปลี่ยนให้เพราะเราว่าจะได้ไล่ขออยู่นี่มันเป็นหน่วย
ไปเอาไปส่งเฮามือเอิญนี่
เพื่อที่เมื่อแล้ว
มื้ออื่นบ่เออสันมื้อแรกนี่จะเอาไปเปลี่ยนอันมาซองใบนะก็สันก็ซับกันเพราะว่าเราจะได้ไล่คอแต่ไล่คอนะมันยากกว่าหมู่ไล่ป้าแตนนะเพราะว่ามันเป็นไล่ที่แบบละเอียดมันต้องแบบถ้าเอ็ดบ่ดีมันก็สิ
เราละมือเออ อ๋อ อันมือเอิญนะเขาเราไปส่งเฮาล่ะแต่พังโคน
ใส่ซอง
อันลุงเราไปส่งเฮามือเอิญ
ได้ ไปเปลี่ยนมื้อแรกก็ได้เพราะว่าไล่คอมานี่ก็จะเอาไล่คออย่าให้เราได้ไล่คอนำนะอันนี้มันไล่พัด ไล่พัดนี่ไล่พัดไล่พัดแล้วมันสิได้สามหน่วย
เขาไปมือเอิญ
เออในมื้อแรกถ้าแล้วนี่จะเอาไปเปลี่ยนก็ซั่นก็นี่ก็จะให้แม่บ้านแพ็คอันนี้ไว้ถ้ามันแล้วนี่ก็จะไปส่งก็ได้
เออ อืม
เนาะเพราะว่าจะซอยงานอัน เพราะว่าให้เห็น YouTube เอ็ดอยู่หันกับหลายแล้วนะก็แบ่งกันเอ็ดเนาะ เจ้าก็ได้เอามาให้ แต่ว่าสิเลี้ยงเอสโมบายให้มันแล้ว ถ้าอันมันเป็นเตาเรียนโปรยท่านมาพับนี่ก็จะเอามาพับเพอนะเอามาให้ในบ้านพับอยู่พี่เอาไปเลยได้อยู่เรียนโปรยท่านแต่ว่ามันจะบ่ได้งามแบบที่ว่า FC ต้องการปานใดแต่ว่ามันจะได้ธรรมดาบ้านเฮานะ
โอ้ย บ้านเฮากับเธอ
วันที่หนึ่ง
คนเดียว
อ๋อ
วันที่หนึ่งก็เริ่มเอาไปติดได้ถึงโมบายเพราะว่าแอนว่างที่หนึ่ง
ก่อนขนาด
ไป ไปนี่ใช่ไหม
แล้วก็ตัวก็เสื้อถุงนั่นแหละเด้อนี่เด้อ
ถ้าเดี๋ยวจะใส่ถุงเอ็มนั้นไว้แล้วก็สิใส่ล่าง
จักอัน
มีล่างอยู่ในล่างแบบนี้นะเนี่ยล่างแบบนี้เนาะ
นี่ก็ได้ถุงใหญ่
ก็ฉะนั้นเพราะมันจะบุคองกันใส่ถุงแล้วก็
ใส่
นั่นไง
ถุงไว้ก็มาแลกกันมาเอาก็ได้
แล้วยังมาเอาก็ได้ค่ะตอนเสื้อถุงไว้มันนั้น ยังมันยุ่งบอกเสื้ออันละอันอันละอันไป
อันละอันมันพันหัวก็ยุ่งดอกมันพันแล้วมันบ่พัน
เอออัน ถ้าเปรี้ยวซื้อมาลายนะมันบ่ได้นะเดี๋ยวเพราะว่าอยู่นี่นะ38แต่ว่าอยู่นี่อันนี้ก็27กับสิเป็น65ทั้งเบิดอ่ะ
บ่พอเดี๋ยวอยู่ซื้อถุงละลองเบิ่งซื่อๆมันบ่
ม่วง
อืม
ว่าเอามานอน
<coughs>
สามอันก็ได้
ไปมันจับ
เอาอู่นี่คือดีแท้ เอาอู่ไปนอนอู่เย็นอยู่แท้เนาะ อย่าหามีแมวผูกบ่ยะ
ใช่ไหมเวลานอนไหมล่ะ
มันไม่ได้มอง
มีแนวผูกบ่
อันจักบาทอูนั่นน่ะ
บ่มี
บ่มีบ่
บ่มี
อันนี้นะคะสีแดง
140อันนี้นะ
เอออีเฟเออแม่เลยเฟมันบอกมันจะได้
ว่าจะซื้อไว้หลังเฮือน
เออก็ได้ยินไอ้เปรี้ยวนี่แหละเว้าอาจจะว่าอยากได้อู่
เออ
ค่อยมัดบ่เป็นบัดนี้มัดทำไมมัด
เอาเลย นั่นคือ
ว้ายคนมัดบ่อึดบ่อยาก
<laughs> มันนิ่มดีเลยมันบ่เป็นหอย
เอาตัวนั้นละเปรี้ยว
แต่อันนี้ซานเป็นอยู่ได้แบบเนี้ย ในบ้านซาน
สารที่สนิทนี่บอก
แบบนี้มันรู้ด่ะ
เอาสีเลือดสีแดงนี่บอกเปรี้ยว
เอาพอแล้วมั้ย
นี่นะคะ ก็อุดหนุนนะคะ เปนะคะ ให้พี่นิตยาด้วยนะคะ
สินค้านะคะได้นะคะเป็น
ค่ะ ขอบคุณนะคะน้องเปียที่ช่วยอุดหนุน
ข้าว เป็นข้าวนะคะ แล้วก็เป็นกล้วยเป็นอะไร
ได้แล้วก็อยู่บ้านเราก็จะมีละหาเนี่ยมาขายมันไปใจเป็น มันก็ถามอยู่ว่าอันโมบายเนี่ยเอามาเล่นมาเล่นเราจะหอย เรื่องไปเรื่อยๆสุด ก็วางใส่ถุงไหมน้องแก้มต้องใส่แล้วเนาะ ขอบคุณค่ะ
อุดหนุนด้วยนะคะ
บ้าน
ก็โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้
ได้เปหลังบ้านแล้ว
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ